สวัสดีครับผมอันนี้สไนเปอร์อีกรุ่นนะครับผมโอ้โหรุ่นอะไรก็ไม่รู้ number ก็ตามนี้นะฮะก็ในกล่องมีอะไรบ้างดูก่อนมาตึ้งก็เหมือนเมื่อกี้ <laughs> ลูกค้าแปดเป็นรุ่นเดียวกันราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันนี่ศูนย์เจอนิดหน่อยก็ซื้อเพิ่มนะฮะถุงก็ไม่แพงนะฮะสามสิบห้า บาทก็ที่ว่าสีส้มเนาะตอนนี้มีก็สีส้มที่เราสั่งมาจำหน่าย ขายปลีกนะครับก็โหได้เป็นเกือบหลายพันนัดไม่รู้ถึงหมื่นนะฮะเยอะมากที่ผมแช่แช่มาทดสอบนี่นี่ก็มีสายสะพายให้นะครับผมโอเคนะครับตามนี้อันนี้ก็ชั่งน้ำหนักก่อนเนาะอ่าน้ำหนักก็คงจะผมว่าสูสีกันนะฮะ <laughs> คาเก้าแปดกับรุ่นอันนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็น เอ็ม บี นะฮะ เว้ยเดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้ กด zero ก่อนโอเค ถ้าอะไรเอ่ยเมื่อกี้สองอะไรนี่สาม
สามเก้าหก
โอ้โหทำไมหนักกว่าถือว่ารุ่น คือ option เยอะกว่าโอเคนะฮะนี่ก็กดมาเหมือนกันนะฮะเนาะอ่าเป็นกดกดมาอ่าง่ายๆนะครับเล่นง่ายครับกล้องกล้องหลอกฮะ ส่วนใหญ่กล้องวันนี้หลอกฮะไม่ได้ต้องใส่กล้องจริงได้อยู่นะ <laughs> สั่งซื้อกล้องจริงใส่ได้อ่าเห็นไหมซอสมาแล้วซอสซอส มีประโยชน์นะครับตัวนี้คือเก็บไว้มันจะไม่ระเหยเนาะแต่เราเล่นได้นานนะฮะนี่ กรอกเข้าไปนะฮะประมาณนี้เนาะโอเคนะฮะ แล้วก็ปั๊มหน่อยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ปั๊มขึ้นมาหน่อยนะต้องปั๊มนะฮะขึ้นมา ขึ้นมารอนะฮะนี่ตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็ปิดฝาซอสก่อน เอาเลยฮะผมจะไปเรื่อยๆเลยนะฮะสินค้าเรามีเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าก็เริ่มสั่งซื้อกันเยอะมากมายนะฮะ จัดส่งทุกวันนะครับไม่ต้องห่วงฮะ ส่งจริงนะครับไม่มีอิงนิยายนะครับ <laughs> พูดเล่นฮะ ก็ส่งจริงครับ เราเป็นร้านที่มาตรฐานเนาะ นี่แน่โอ้โหลูกยังไม่ออกมา โอ้โห กระจุยเลยแรงโอ้ แรงจนกระจุย อ้าว แรงมากจน กระจุย เออได้ละโอเคมันต้องไล่ไล่หน่อยนะฮะไล่ไล่ ไล่ลูกหน่อย นี่แน่ร้อยสามสิบสองจุดแปดโอ้โหแรงมากนะครับ ไม่ธรรมดาเห็นไหมน้ำหนักก็เยอะกว่ากล้องยาวกว่ามันแรงนี่แน่ร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด โอ้โห ผมว่าน่าเล่นนะราคาเท่ากันด้วยสี่ร้อยห้าสิบจะซื้อรุ่นไหนก็ได้นะนี่แน่ร้อยสามสิบเจ็ดยิ่งแรงขึ้น โอ้ผมดูค่าเฉลี่ยพอ โอ้โหสี่สิบเอ็ดจุดสองอ่าโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย อ่าโอเคนะฮะผมยิงไปแล้วนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวจะมีอ่า สินค้ารออีกเยอะครับโอ้โหแรงมากอืม ยิงมันนี่เนี่ยโอ้โหกะไม่ถูก ความแม่นเราอยู่ตรงไหน นี่แน่กะไม่ถูกจริงเพราะกล้องมัน เออ โอ้โหคนละเรื่องเลย มันต้องขึ้นไปบน อืม โอ้โห โอ้น่าออกไปไกลนะเนี่ยยิง โอ้หมดแล้วครับโอเคนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทฮะสนใจสั่งซื้อให้ อ่าลูกๆเล่นได้นะครับ <laughs> เด็กๆเล่นได้ครับแต่ผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลด้วยนะระวังโดนเวนใบหน้าแล้วกันฮะคืออย่างอื่นนี่ก็ไม่เป็นไรนะฮะคือเราก็ยิงไปที่เป้านะเนาะเราเราไม่ต้องยิงไปหา หาคนนะครับโอเคนะครับผมสนใจสั่งซื้อด้านร้านบีบีกันพะเยาทาง ไอ ดี ไลน์ได้ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสวัสดีครับพบกับสินค้าใหม่นะครับ